ฟัก ข้ามาแวะดู ข้าวมีเยอะแยะ ข้าวก็เยอะอยู่ ให้เผื่อตั้งแต่ เมื่อวานวันนั้นยังเหลือเยอะแยะ ปีใหม่ ปีใหม่ปีใหม่เอ้ย เฮ้ย ฟัก ฟัก ข้าวเหลือเยอะแยะ โอ้เจ้า น้องใหม่อยู่ตรงนี้ น้องใหม่มันขี้โวยวาย น้องใหม่โวยวายเก่ง นะน้องใหม่ เองโวยวายดีเนาะ จ้าจ้ากับห้องอย่างเดียว นั่นเห็นไหม เข้ามาเอื้อมดูบ่ได้อิ่วพอ โอเคอาหารมี น้ำมีอยู่ได้ เอามากล้วยเตดสุกมาให้ กล้วยเตดสุกกิน เดี๋ยวเย็นๆค่อยมาแวะดูใหม่ ตอนนี้ข้าไปกินยาลดไข้ก่อน ยาลดไข้ก่อน โอเคข้าไปก่อน อยู่กันดีๆ ไหนเจ้า ใช้เงินใช้ทอง อ๋อใช้เงินใช้ทอง อาหารเยอะแยะลูกมีอยู่ เดี๋ยวค่อยมาดูตอนเย็นๆอีกทีหนึ่งเนาะ มันมีไออาหารกินอยู่ ไม่อด มีเยอะแยะ ดูเข้ามาอยู่ฝั่งนี้ ถ่ายนอกเล้าเขานะครับ เลย ไม่สู้เห็นดี